สวัสดีครับวันนี้ก็เราจะมาเล่น mod นะครับ อันนี้อยู่ใน normal นะครับ เริ่มกันเลย ลืมบอกไปคืออยู่ week 3นะครับ เอาเสียงหายเลยเหรอ โอเคเพลงสอง เพลงสองผมเล่นไปแล้วนะยากก็เลยเล่นโหมด normal ก่อน normal จะช้านิดหนึ่ง ช้าอยู่ โอเค ขึ้นว่า อันนี้ผมยังไม่ผ่านเลย มา ตัด ยังไม่ผ่านแล้ว ก็เลยต้องมาเล่นตรงนี้แทน ตัวละครยังไม่เปลี่ยนนะครับ โอเค